พระพุทธศาสนามีองค์ประกอบอะไร องค์ประกอบแรกเราเห็นรูปไหม คือพระพุทธเจ้านะ ก็คือศาสดา นะศาสดาเนี่ยผู้สั่งสอน นะ ผู้สั่งสอนคนอื่นเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้า นะถ้าที่เราเห็นเนี่ยพระพุทธรูปนี่ก็เช่นเดียวกันเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า นะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า อย่างภาพนี้ก็เช่นเดียวกันก็เป็นภาพของพระพุทธเจ้านะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เรา ให้ความสำคัญถือว่าให้ความสำคัญสูงสุด เหตุที่สูงสุดก็ว่า พระองค์เนี่ยเป็นผู้เริ่มต้น นะ ต่อมาก็มีพระธรรมคำสั่งสอน มีพระพุทธเจ้าแล้วถ้าพระพุทธเจ้าไม่สั่งสอน ก็ไม่มีใครที่จะปฏิบัติตามใช่ไหม ก็ต้องมีคำสั่งสอนต่างๆคราวนี้คำสั่งสอนเนี่ย หลักๆแล้วมี3อย่าง หนึ่งทำความดี นะ หนึ่งทำความดี ใครๆก็อยากทำความดีใช่ไหม นะนักเรียนก็ต้องทำความดี ไม่ทำความชั่ว ใช่ไหมไม่ทำความชั่ว ไม่ว่าจะขโมยของเขาจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะ ด่าทอเขาพูดคำหยาบหรือกินเหล้าเมายาพวกนี้ เป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องนะเป็นเรื่องของความชั่วนะ คดโกงนะ มีเล่ห์เหลี่ยม นะในการที่จะโกงคนอื่น หรือแม้กระทั่งนักเรียนเนี่ย ทำความดีก็คือรู้จักไหว้บิดามารดา รู้จัก ไหว้พระ รู้จักไหว้คุณครูนะ แล้วก็ มีใจเมตตาต่อเพื่อน นะไม่ไป ทำร้ายเพื่อนไม่ไปดุด่าเพื่อน นะอันนี้ก็เรียกว่าทำความดี คราวนี้ละเว้นความชั่วก็ละเว้น เห็นของเขาอยากได้ ใช่ไหมขโมยเข้ามาเนี่ยก็ไม่ดีนะ อย่างเพื่อนเนี่ยมีสมุดปากกาดินสอ เราเห็นแล้วก็อยากได้มาเป็นของเราเนี่ยถือว่าเป็นคน ถือว่าทำความชั่วเราไม่ทำนะเราไม่ทำต่อมาทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ แสดงว่าจิตใจคนนี่มันไม่สะอาดใช่ปะ ในใจคนนี่ไม่สะอาดจริงๆแล้ว เดี๋ยวก็อยากได้นู่นเดี๋ยวก็อยากได้นี่เดี๋ยวก็โกรธแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวก็โมโหแล้วเดี๋ยวก็หงุดหงิดแล้ว จริงเปล่าเรามีอยู่อย่างนี้ตลอดเลยใช่ปะ เราก็จึงต้องมาหาวิธีในการที่ทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ ก็เริ่มจากการทำสมาธิก่อน ใช่ไหม ทำสมาธิก่อน เพราะจริงๆแล้วทำให้ใจสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยมันต้องเริ่มมาจาก รู้จัก แบ่งปันให้คนอื่นก่อนช่วยเหลือคนอื่นก่อน นะเขาเรียกว่าให้ทาน รู้จักการให้ทาน ให้ผู้อื่นให้ของกับผู้อื่น ให้อภัยกับผู้อื่น นะแล้วก็ มาเรื่องของการทำสมาธิ พอเรื่องของการทำสมาธิก็จะเป็นการบังคับใจตัวเองแหละ ใจตัวเองนี่บังคับยากนะ ใช่ไหม พระอาจารย์บอกให้นั่งหลับตานะบางคนก็ไม่ยอมหลับแหละ อันนี้ใจลอย ไม่ได้ยินที่พระอาจารย์บอก ใจลอยใจเผลอพอเพื่อนมาปุ๊บก็อ้าวหันไปหาเพื่อนแล้ว นะเมื่อกี้เนี่ยพอชั้นใหม่มาปุ๊บก็หันไปมองหมดเลย หรือว่านั่งไปได้สักพักเดียวแป๊บแป๊บพักเดียว ก็ลืมตากันหมดเลยใช่ไหม แสดงว่ายังไม่อดทน นะ คราวนี้ถ้าเราอดทนเนี่ย เราก็จะ ค่อยๆฝึกใจเรา ให้สะอาดขึ้นสะอาดขึ้น นะให้บริสุทธิ์ขึ้น ทำไมมันบริสุทธิ์ขึ้นล่ะเพราะว่า เราอดทน ต่อการที่มันทนไม่ได้อะมันอยากมอง อยากเหลียวไปหาไปดูเขาทำยังไงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ถ้าเรา ตั้งใจดีๆแล้วจิตมันใจมันก็ค่อยๆสงบลงสงบลง เอาคนเรียนหนังสือนะคนเรียนหนังสือ พวกเราเรียนหนังสือแล้วแต่ทำไมมีคนเรียนเก่งกับคนเรียนไม่เก่ง ทำไม ใช่ไหม เพราะคนที่เรียนเก่งเขาทำไง เขาตั้งใจฟัง คำพูดของคุณครูที่สอน บางคนไม่สนใจล่ะครูสอนอะไรไม่สนใจ ไปคุยกับเพื่อนบ้างไปดูใต้โต๊ะบ้าง แล้วความรู้เราจะได้ยังไงอ่ะ ถ้าเราไม่ตั้งใจฟังคำที่คุณครูสอน เราก็ไม่มีโอกาสได้เข้าใจ ต้องนั่งหลังตรงฟังคุณครูพูด ตั้งใจ ใช่ไหมอย่างพระอาจารย์กำลังพูดนี่ก็ต้อง ตั้งใจ นะถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่ได้ยิน พอไม่ได้ยินก็ไม่รู้ใช่ปะ นะ เอาละ เราก็พอสมควรนะในการ ทำความเข้าใจกันตรงนี้